ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทานก๋วยเตี๋ยวร้านคุณแดงนะคะแบบยังไม่เคยไปทานที่ร้านของคุณแดงเลยเขาบอกว่าให้เข้าไปทางวัดหนองกระสังเมื่อกี้เพื่อนบ้านก็น่าจะไปซื้อตรงนี้เพราะว่าแหม่มให้ตังเอาไว้บอกว่าซื้อกินกับคุณยายนี่นะคะทางเข้าวัดหนองกระสังร้านก๋วยเตี๋ยวเขาอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวเราจะไปดูก่อนว่าวันนี้เขาขายหรือเปล่าชื่อร้านคุณแดงนะคะตรงนี้เหรอคะ อ๋อยังรออยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ อ๋อนี่อยู่ตรงนี้ขายกับข้าวขายก๋วยเตี๋ยว วันนี้เราก็ตามมาที่ร้านนะคะ เมนูวันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมู เมื่อกี้อย่าลองงงใช่ไหมว่าแบมทำอะไรแบมลอง
เออว่าเขารถยางรั่วหรือ
<laughs> ทดสอบไมค์ขายโอ่งค่ะทดสอบไมค์เสียงดังไหมล่ะ เป็นสามสิบปีแล้วนะนั่นน่ะ หมายถึงไม้ที่เขาใช้ขายโอ่งน่ะตามบ้านน่ะ ยังใช้ได้อยู่จ้ะ เราอยู่กันที่ร้านคุณแดงนะคะ ลูกชิ้นจัมโบ้ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูธรรมดาสามสิบพิเศษสี่สิบเกาเหลาหมูเนื้อธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบข้าวเปล่าสิบบาทน้ำดื่มฟรีขอบคุณนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปสั่งพี่นาเอาอะไรคะ
เกาเหลา
พี่นาเอาเกาเหลา เกาเหลาหมูข้าวเปล่าเกาเหลาเป็นแบบน้ำใสใช่ไหมคะ ว้าววันนี้
อบต
อย่ารอ เอาเอาอะไรเพิ่มไหม
อบตน้ำตกทั้งหมดเลยนี่ เอาน้ำตกสามถุงเลยนี่
น้ำตกสามถุงเอาเลยเดี๋ยวมันจ่ายตังเอง ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจ่ายให้ เดี๋ยวมันจ่ายให้ จ้ะกินด้วยกันโยเกิร์ตไม่มีเนี่ย
เกิดมี
ไม่มีมีไหมคะ
ไม่กี่คน
โยเกิร์ตมีแต่ยาฮูเนี่ยจ้ะแล้วก็เอาเกาเหลากับข้าวเปล่าจ้ะ
ที่ทำไมแกไม่ขึ้นเองคนไทยยาวไปเลย
พี่ด้างเกาเหลาใช่ไหม เกาเหลากับข้าวเปล่า
ไทยยาวไปเลย
แล้วของหนูก็เอาเส้นหมี่น้ำตกเหมือนกัน
หมูหรือเนื้อจ้ะ
เอาหมูค่ะ
เกาเหลาหมูหรือเนื้อ
เกาเหลาหมูค่ะเกาเหลาหมูแล้วก็เส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวหมู
เป็นหมูเป็นหมู
ใช่ใช่จ้ะ วันธรรมดาได้ทำกับข้าวไหมจ๊ะ
ทำทุกวันตอน
นะแล้วทำตอนไหนตอนเย็นเหรอ
เย็นก็
อ๋อ
สี่โมงเย็นก็เปิดทำการขาย
อ๋อเปิดทำการ เคยไปซื้อแต่ตรงตลาดนัดไม่ไม่รู้อะแม่บอกว่านี่ไงเขาไปทางนี้นะว่ะ แล้วก็เคยให้น้องชายมาซื้อก๋วยเตี๋ยวก็มาซื้อกันนี่แหละแต่ว่าแม่ไม่เคยมา
ตอนเย็นนะครับทุกวันแต่ตอนเช้าทำไม่ทัน
อ๋อตอนเช้าทำไม่ทันจ้ะ
ไปตลาดกลับมาสาย
จะได้มีกับข้าวตอนเย็น <laughs> ถ้าเกิดแบบไม่มีกับข้าวมาซื้อได้สบาย
ตอนนี้ก็มีพะโล้มีพะแนงมี
อ๋อ มีกับข้าวจ้ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นยาคู หลอดเรามีไหมหลอดนะคุณนะเดี๋ยวเราเอาหลอดมายัง อ่ะอันนี้สามถุงแล้วเนาะ โอเค จ้ะ อันนี้รวม เดี๋ยวค่อยรวมกับของแม่เอง
ไปหาใบเยอะไปหาใบไม้
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปหาเสื้อห่อห่อหมกกิน โอเคบ๊ายบาย
เดี๋ยวไปหาใบเยอะต่อ
จ้ะจ้ะ